สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ แสงในใจ ที่พักเล็กๆของหัวใจ ในวันที่โลกอาจวุ่นวาย แต่เรายังสามารถใจดีกับตัวเองได้เสมอ เคยสังเกตไหมคะว่า เวลาเพื่อนเราท้อ เราจะพูดปลอบว่า ไม่เป็นไรนะ เธอทำดีที่สุดแล้ว ฉันอยู่ตรงนี้นะ ฉันเชื่อในเธอเสมอ แต่พอเราเองเป็นคนที่ล้มลง เสียงที่ดังขึ้นในหัว กลับกลายเป็น ฉันแย่จัง ทำไมถึงทำพลาดอีกแล้ว ฉันไม่ดีพอเลย ทั้งที่เราเจ็บ เราเหนื่อย แทนที่จะได้รับความเมตตาจากตัวเอง เรากลับเผลอพูดกับตัวเองด้วยความรุนแรงที่สุด ถ้าใครสักคนพูดแบบนี้กับคนที่คุณรัก คุณจะรู้สึกอย่างไร แล้วถ้าคุณคือคนนั้นล่ะ คนที่คุณควรดูแลที่สุด ทำไมคุณถึงไม่ควรได้ฟังคำพูดดีๆ เหล่านั้น จากตัวคุณเอง วันนี้เราอยากชวนคุณลองพูดดีกับตัวเอง เหมือนที่คุณพูดกับคนที่คุณรัก ไม่ต้องรอให้ทุกอย่างดีพร้อม ไม่ต้องรอให้เก่งก่อน แค่เริ่มจากคำง่ายๆ ลองพูดว่า วันนี้ฉันเหนื่อย แต่ฉันก็ยังอยู่ เก่งมากแล้วนะ ฉันอาจจะยังไม่สมบูรณ์แบบ แต่ฉันกำลังพยายาม และนั่นสำคัญมาก ฉันขอให้กำลังใจตัวเอง เหมือนที่ฉันให้กับคนอื่นเสมอ การพูดดีกับตัวเองไม่ใช่การหลอกตัวเอง แต่คือการประคองใจ ให้ผ่านวันยากๆ ด้วยความเข้าใจและความเมตตา เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่อยู่กับเรานานที่สุด ไม่ใช่คนอื่น แต่คือเสียงในใจของเราเอง ถ้าคุณเริ่มฝึกพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน คุณจะพบว่า โลกภายในของคุณจะเปลี่ยน ความรู้สึกผิดจะกลายเป็นความเข้าใจ ความเหนื่อยล้าจะกลายเป็นการพัก และความไม่มั่นใจจะกลายเป็นแรงขับเคลื่อน คุณคือคนสำคัญของตัวเอง และคุณคู่ควรกับคำพูดที่อ่อนโยนเสมอ เหมือนที่คุณพูดกับคนที่คุณรัก ก่อนจบบทสนทนาในวันนี้ ลองหายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันให้อภัยตัวเอง ฉันจะไม่ตัดสินตัวเองด้วยคำพูดร้ายแรงอีก ฉันจะค่อยๆ ใจดีกับตัวเองทีละนิด เพราะฉันคือคนสำคัญ และฉันสมควรได้รับความรักจากตัวเอง ถ้าคุณชอบพอดแคสต์นี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องแสงในใจ และส่งต่อให้คนที่คุณห่วงใยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ทุกสัปดาห์ เพื่อเติมพลังใจ ให้ใจเราสว่างเสมอค่ะ